สวัสดีค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ กับข้อมูลที่เอ่อต้องบอกว่าน่าตกใจมากๆค่ะ คือเรื่องที่กัมพูชาเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางใหญ่ของอุตสาหกรรมหลอกลวงออนไลน์ไปแล้ว
ครับ ตัวเลขรายได้ผิดกฎหมายนี่ประเมินกันไว้สูงถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีเลยนะครับ
โห หมื่นสองพันล้านมันเยอะมากจริงๆนะคะ เทียบได้กับงบประมาณบางประเทศเลย
ใช่ครับ เป็นตัวเลขที่สะท้อนขนาดปัญหาได้ชัดเจนมาก วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลยครับ โดยเฉพาะรายงานล่าสุดของ Amnesty International ชื่อ I was someone else's property
ฉันคือทรัพย์สินของคนอื่น แค่ชื่อก็รู้สึกหดหู่แล้วนะคะ
ครับ แล้วก็จะมีข้อมูลจาก ยู เอ็น โอ ดี ซี ด้วยนะครับ หรือสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมของสหประชาชาติ เพื่อให้เราเห็นภาพรวมปัญหานี้กัน
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากทำความเข้าใจว่าขอบเขตปัญหามันกว้างแค่ไหน ผลกระทบต่อคนมันรุนแรงยังไง แล้วก็เอ่อทำไมการจัดการมันถึงดูเหมือนยังยังไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ โอเคค่ะ เริ่มที่ภาพรวมก่อนเลย เรื่องขนาดกับที่ตั้งมันแพร่ไปขนาดไหนแล้วคะตอนนี้
ครับ อย่างที่บอกไป กัมพูชาเป็นศูนย์กลางหลักเลย รายงาน Amnesty เนี่ยเขาชี้เป้าไปที่ศูนย์หลอกลวงอย่างน้อยๆนะครับ ห้าสิบสาม แห่ง
ห้าสิบสาม
แล้วยังมีอีก สี่สิบห้า แห่งที่น่าสงสัยด้วยนะครับ ส่วนใหญ่จะกระจุกตัวหนาแน่นสุดที่เอ่อซีฮันนิวิลครับ พบถึง ยี่สิบสอง แห่ง
อือหือ เยอะมากนะคะ
ครับ ลองนึกภาพตามดูว่ามันหนาแน่นขนาดไหน นอกจากนั้นก็มีตามเมืองชายแดนอื่นๆ อย่างบาเวต ปอยเป็ด อะไรพวกนี้ครับ
การที่มันกระจุกตัวแถวชายแดนแบบนี้ก็น่ากลัวอยู่แล้วนะคะ แต่เหมือนเคยได้ยินว่ามันไม่ได้อยู่แค่ตรงนั้นแล้ว มันเริ่ม
ใช่ครับ ใช่ อันนี้น่ากังวลมาก คือมันเริ่มขยายเข้าเมืองที่ไม่ติดชายแดนแล้ว อย่างพนมเปญเมืองหลวงเลยนะครับ ก็พบถึง สี่ แห่งแล้ว
โหเข้าไปถึงพนมเปญแล้วเหรอคะ
ครับ อันนี้มันแสดงว่าเครือข่ายพวกนี้มันปรับตัวเก่ง แล้วก็พยายามฝังรากลึกเข้ามาในสังคมเมืองมากขึ้นเรื่อยๆ
ฟังดูน่ากังวลจริงๆค่ะ แล้วผลกระทบต่อคนที่ตกเป็นเหยื่อล่ะคะ ชื่อรายงานฉันคือทรัพย์สินของคนอื่นเนี่ย มันสะท้อนความจริงขนาดไหนคะ
มันสะท้อนความจริงที่เอ่อต้องบอกว่าโหดร้ายมากครับ รายงานนี้มาจากการสัมภาษณ์ผู้รอดชีวิตโดยตรงเลยนะ ห้าสิบแปด คน
ค่ะ
พบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในศูนย์พวกนี้ก็คือ การค้ามนุษย์ การบังคับใช้แรงงาน คือทำหนักมาก บางทีมีเด็กด้วยนะครับ
มีเด็กด้วยเหรอคะ
ครับ แล้วก็มีการทรมานทำร้ายร่างกายกักขังหน่วงเหนี่ยว คือสภาพมันไม่ต่างจากทาสในยุคปัจจุบันเลยครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ หลังกำแพงตึกเหล่านั้น
ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่าเรื่องแบบนี้มันยังเกิดขึ้นอยู่ นี่มันคือการละเมิดสิทธิมนุษยชนแบบร้ายแรงที่สุดเลยนะคะ แล้วทางภาครัฐล่ะคะ รายงานเขาพูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้าง
เออรายงานของ Amnesty เนี่ยก็ชี้ว่าแม้ตัวการหลักจะเป็นองค์กรอาชญากรรมนะครับ แต่ก็มีข้อสังเกตว่ารัฐบาลกัมพูชาอาจจะยังยังไม่ได้ใช้มาตรการที่เข้มแข็งพอหรือมีประสิทธิภาพพอที่จะปกป้องคนเหล่านี้ หรือว่ายุติการละเมิดทั้งทั้งที่ก็รับทราบปัญหาอยู่
อืม
มันก็เลยทำให้ปัญหาแบบว่าขยายวงกว้างแล้วก็ฝังรากลึกไปเรื่อยๆครับ
อืม ก็เลยสงสัยมาตลอดเลยค่ะว่าทำไมมันถึงมาถึงจุดนี้ได้ ทำไมต้องเป็นกัมพูชาที่กลายเป็นศูนย์กลางใหญ่ขนาดนี้ไปได้อะคะ
คือมันมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญเกิดขึ้นครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยกัมพูชาเคยเป็นศูนย์กลางการพนันออนไลน์ที่เอ่อเฟื่องฟูมาก่อน
อ๋อใช่ค่ะ เคยได้ยินเหมือนกัน
ครับ โดยเฉพาะจากการลงทุนของกลุ่มทุนจีนทำให้มีคาสิโนโรงแรมผุดขึ้นมาเยอะแยะเลย แต่พอรัฐบาลกัมพูชาสั่งแบนการพนันออนไลน์ไปในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากแรงกดดันจากจีนเองเนี่ยแหละครับ
อืม พวกโครงสร้างพื้นฐานตึกอาคารเหล่านั้นก็เลยถูกเปลี่ยนมือ เปลี่ยนการใช้งานไป
ถูกต้องเลยครับ โรงแรมคาสิโนหลายแห่งเลย ถูกดัดแปลงกลายเป็นศูนย์ปฏิบัติการหลอกลวงออนไลน์แทน ทีนี้ประกอบกับข้อมูลจาก ยู เอ็น โอ ดี ซี ที่ชี้ว่าปัญหาอาชญากรรมลักษณะนี้มันค่อยๆ โตสะสมมาตั้งแต่ช่วงปี สองพัน แล้วนะครับ
อ๋อ นานแล้วเหมือนกันนะคะ
ครับ โดยมีปัจจัยเอื้ออื่น ๆ ด้วย เช่น การบังคับใช้กฎหมายที่อาจจะยังไม่เข้มงวดพอ ช่องโหว่ในการตรวจสอบทางการเงิน ปัญหาเรื่องธรรมาภิบาล แล้วก็เอ่อการทุจริตคอร์รัปชันพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ
หมายล่ะคะ เห็นว่าก็มีข่าวการบุกทลายอยู่เรื่อยๆ แต่ทำไมปัญหามันยังอยู่ แถมดูเหมือนจะขยายตัวด้วยซ้ำไปคะ
อันนี้เป็นข้อมูลที่เอ่อน่าประหลาดใจที่สุดส่วนหนึ่งเลยครับ จาก ห้าสิบสาม ศูนย์ที่ Amnesty เขาชี้ชัดๆเลยนะ มีถึง ยี่สิบ แห่งที่ยังเปิดดำเนินการอยู่
อะไรนะคะ ยี่สิบ แห่งยังเปิดอยู่
ครับ ทั้งๆที่เคยถูกเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือทหารเนี่ยเข้าไปดำเนินการแล้วนะ เช่นเข้าไปช่วยเหยื่อสอบสวนหรือบุกจับไปแล้ว
โห
ที่น่าตกใจกว่านั้นคือ มีถึง เก้า แห่งครับ ที่เคยโดนบุกซ้ำมากกว่า สอง ครั้งขึ้นไป
โดนบุกแล้วจับแล้ว แต่ก็ยังกลับมาเปิดได้อีกเหรอคะ แล้วมีกี่แห่งคะที่ปิดไปจริง ๆ หลังจากโดนบุก
จากข้อมูลที่ยืนยันได้นะครับ มีแค่ สอง แห่งเท่านั้นครับ ที่ปิดตัวลงแบบถาวรไปเลย หลังจากเจ้าหน้าที่เขาจัดการ
โอ้โห ข้อมูลนี้น่าตกใจจริง ๆ ค่ะ มันทำให้เราต้องตั้งคำถามเลยนะคะว่าประสิทธิภาพของการบุกจับมันเป็นยังไง หรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นซ่อนอยู่
แน่นอนครับ มันชวนให้คิดเลยว่าการบุกทลายเนี่ยอาจจะเป็นแค่การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุหรือเปล่า แอมเนสตี้เองเขาก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าการดำเนินงานของรัฐอาจจะยังไม่เพียงพอ หรืออาจจะมีปัจจัยอื่น ๆ ที่ทำให้เครือข่ายพวกนี้มันแบบว่ายืดหยุ่น ปรับตัวเก่งแล้วก็รอดอยู่ได้
อืม
ซึ่งถึงแม้ว่าทางโฆษกรัฐบาลกัมพูชาจะยืนยันว่าพวกเขากำลังจัดการปัญหานี้อย่างจริงจังนะแต่ข้อมูลจากรายงานวิจัยหลายชิ้น มันก็ดูจะขัดแย้งกันอยู่ครับ แสดงให้เห็นความซับซ้อนแล้วก็ความท้าทายอย่างมากในการแก้ไขจริง ๆ
สรุปแล้วสถานการณ์ก็ยังน่าเป็นห่วงนะคะ กัมพูชาก็ยังเป็นศูนย์กลางใหญ่ ผลกระทบด้านสิทธิมนุษยชนก็รุนแรงมาก แล้วการแก้ปัญหาก็ดูจะติดขัดด้วยปัจจัยหลายอย่าง ทั้งประวัติศาสตร์ ปัจจัยเอื้อ แล้วก็ดูเหมือนว่าการบังคับใช้กฎหมายแบบเดิมๆอาจจะยังไม่พอแล้ว
ใช่เลยครับ เรื่องนี้มันสะท้อนภาพใหญ่ของโลกยุคดิจิทัลด้วยนะ ที่การเชื่อมต่อมันก็มาพร้อมทั้งโอกาสแล้วก็ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ๆ มันแสดงให้เห็นความท้าทายในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ แล้วที่สำคัญที่สุดเลยก็คือต้นทุนความเป็นมนุษย์ที่ถูกเหยียบย่ำอยู่เบื้องหลังการหลอกลวงออนไลน์ที่เราอาจจะเคยได้ยิน หรือบางคนอาจจะเคยเจอกับตัวเองด้วยซ้ำไปครับ
ค่ะ ก็น่าคิดจริง ๆ ค่ะ สุดท้ายนี้สิ่งที่เอ่ออยากจะชวนคิดทิ้งท้ายก็คือว่า เมื่อเราเห็นแล้วว่าเครือข่ายอาชญากรรมพวกนี้มันหยั่งรากลึก ปรับตัวเก่ง แล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงขนาดนี้ แม้ว่าจะมีการเข้าปราบปรามอยู่เรื่อย ๆ เนี่ย อะไรคือสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ คะในการที่จะทลายเครือข่ายเหล่านี้ให้สิ้นซาก ซึ่งมันอาจจะต้องมองไปไกลกว่าแค่ปฏิบัติการบุกจับเป็นครั้งคราวหรือเปล่า มันต้องอาศัยการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างหรือความร่วมมือในระดับไหนกันแน่คะ